ตอบคำถามพี่ท่านนี้นะครับจำเป็นต้องมีวงจรที่ 2 หรือเปล่า ถ้าบ้านใช้มิเตอร์ 30/100 อยู่แล้ว แล้วถ้าต้องมีมันปลอดภัยกว่าหรือยังไง หากมิเตอร์ที่บ้านเป็น 30/100 แอมป์อยู่แล้วนะครับ แน่นอนว่าเพียงพอสำหรับการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า หากจะพิจารณาด้านความเหมาะสมในการติดตั้งเนาะ ทางเราแนะนำให้แยกเครื่องชาร์จเนี่ยไปไว้เป็นวงจรที่ 2 ครับ แต่ก็สามารถติดตั้งกับวงจรที่ 1 หรือว่าวงจรเดิมของบ้านได้เช่นกัน ตัวมิเตอร์ไฟฟ้า 30/100 แอมป์ระบบไฟ 1 เฟสรองรับเครื่องชาร์จขนาด 7.4 กิโลวัตต์ครับ ถ้าหากเราติดตั้งโดยใช้วงจรที่2เนี่ยดีกว่าการติดตั้งกับวงจรเดิมของบ้านยังไง อย่างแรกเลย การแยกโหลดตัวเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยออกจากวงจรหลักของบ้าน หลักๆ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยที่มากขึ้นครับ ตัววงจรเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับใช้ไฟฟ้าปริมาณสูง แล้วก็ติดต่อกันเป็นเวลานานในขณะที่ชาร์จ การมีวงจรเฉพาะแบบนี้จะช่วยให้การติดตั้งอุปกรณ์อย่างกันดูดเบรกเกอร์ติดตั้งได้ตรงจุดมากขึ้นครับแล้วก็ทำงานได้ไวแล้วก็มีประสิทธิภาพในจุดที่ติดตั้ง หากเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ามีปัญหานะจะไม่กระทบกับวงจรไฟฟ้าเดิมในบ้าน ถ้าหากมี plan จะซื้อรถเพิ่มหรือว่าจะ up ขนาดเครื่องชาร์จขึ้นเนี่ยก็จะสามารถมาปรับที่วงจรที่นี้ที่เดียวได้เลย ส่วนการตรวจสอบบำรุงรักษาเนี่ยก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าเราแยกเป็นสัดส่วนชัดเจน สรุปเลยนะครับมิเตอร์ไฟฟ้าที่บ้านเป็น 30/100 แอมป์แล้ว สามารถติดตั้งร่วมกับวงจรเดิมของบ้านได้เลย หรือหากให้ทางเราแนะนำก็ติดตั้งในวงจรที่ 2 แยกออกมา ใช้งานโดยเฉพาะกับเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ส่วนมิเตอร์ไฟฟ้า 30/100 แอมป์ในระบบ 3 เฟสก็เช่นกันนะครับแล้วบ้านที่มีระบบไฟรองรับเครื่องชาร์จละใช้วงจรที่ 2 หรือเปล่า หรือว่าใช้ร่วมกับวงจรเดิมของบ้าน คำตอบก็คือบ้านในหลาย ๆ โครงการนะครับถูกออกแบบมาให้รองรับเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราจะติดตั้งแค่เครื่องชาร์จกับอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ แล้วก็จะช่วยลดอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างลงไป แบบนี้จะช่วย save งบให้ผู้ที่อยากติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไปได้เยอะเลยครับ หรือว่าหากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องชาร์จ หรือการเลือกเครื่องชาร์จเนี่ยว่าจะใช้เครื่องชาร์จรุ่นไหน สามารถสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ ติดตามเราไว้เพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ ๆ ครับทุกเรื่องเกี่ยวกับ EV ที่ช่องนี้เลยครับ Recharger Energy